สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ช่องรายการ Jackyfreestyle มีความยินดีขอนำทุกท่านมาชมความงดงามของงานศิลปกรรมชั้นสูงของเมืองไทย ที่กำลังอยู่ในกระแสความสนใจของชาวต่างประเทศที่กำลังรอโอกาสการเข้ามาชมสถานที่แห่งนี้อย่างใจจดใจจ่อ ผู้จัดรายการเองยอมรับว่าตนเองมีความโชคดีเป็นอย่างมากนะครับที่ได้รับเกียรติให้เข้าไปถ่ายทำรายการณสถานที่แห่งนี้เพื่อนำมาเป็นของกำนันแด่ท่านผู้ชม ของช่องรายการนี้ทางช่องรายการ Jackyfreestyle จึงขอกราบขอบพระคุณเจ้าของสถานที่มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับในส่วนของตัวผู้จัดรายการเองยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้น เป็นอย่างมากนะครับเพราะทันทีที่ได้รับการร้องขอจากแฟนคลับว่า อยากจะให้มาถ่ายทำรายการสถานที่แห่งนี้ก็เลย รีบค้นคว้าหาข้อมูลทางระบบสารสนเทศจากนั้นจึงได้ทำการโทรศัพท์ติดต่อประสานงานกับเจ้าของสถานที่เพื่อขอรายละเอียดการเดินทางและระเบียบการเข้าชม จากนั้นแล้วเราก็เลย รีบจัดการธุระส่วนตัวนะครับเช่นอาหารมื้อเช้านะครับเราก็ทานอาหารกันอย่างง่ายๆ จำพวกฟาสต์ฟู้ดไข่เจียวนี่นะครับ เสร็จแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวและก็ เตรียมตัวที่จะออกเดินทางไปถ่ายทำรายการณสถานที่แห่งนี้กัน นะครับส่วนสถานที่แห่งนี้คือที่ไหนนั้นเราออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เรามาตรงนี้ละก็จะเข้าเขตของเขาเรียกว่านงนุชบูติกรีสอร์ทนะครับ สวนนงนุชนี่จริงๆแล้วโอ้โหเขากว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ มีศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็มีธรรมชาติ ที่ให้พ่อแม่พี่น้องได้ศึกษาเยอะเลยนะครับ ในส่วนของที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมหรือว่า พิพิธภัณฑ์หัวโขนเนี่ยพอดีเราได้ข้อมูลจากในระบบสารสนเทศก็เลย มาติดตามกันที่นี่นะครับ โอเค นี่นะก็เป็นลักษณะของ ศิลปะวัฒนธรรม เดี๋ยวดูกันนะว่าตัว หนุมานอยู่ไหน ครับสวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ในที่สุดแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึง พิพิธภัณฑ์หัวโขนที่ตั้งอยู่ในสวนนงนุชนะครับ นี่ลักษณะภายนอกของพิพิธภัณฑ์ก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ พิพิธภัณฑ์หัวโขนจัดอยู่ในส่วนของแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมและพันธุ์พืชสวนนงนุช 2 โดยที่ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์หัวโขนนี้ก็จะเด่นสุดตาด้วยประติมากรรมปูนปั้น รูปหนุมานสูงขนาด 4 เมตรอมพระพลาในตอนศึกมายราบนะครับ ส่วนที่ผนังของตัวอาคารทั้งด้านนอกและด้านในนั้นตกแต่งด้วย หินทรายที่จัดเรียงอย่างสวยงามเป็นเรื่องราวในวรรณคดีไทยเช่นขุนช้างขุนแผน สังทองนาง12และแก้วหน้าม้าเป็นต้นนะครับ ครับตอนนี้หลายๆท่านคงอยากจะชมบรรยากาศด้านในกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศด้านในพร้อมกันเลยนะครับ ในส่วนของภายในนั้นจัดเป็นห้องโถงที่มีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ มีการเรียงรายด้วยตู้กระจกที่มีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นจำนวน 121 ตู้ที่จัดแสดงหัวโขนเอาไว้อย่างงดงาม โดยโครงการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์หัวโขนนี้เริ่มมีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 ทั้งนี้เพื่อต้องการ อนุรักษ์งานทางด้านหัตถศิลป์ให้เป็นสมบัติของชาติเพื่อการศึกษาโดยไม่หวังผลกำไรใดๆ โดยแบ่งหัวโขนที่จัดแสดงนี้ออกเป็น 3 ชุดด้วยกันคือหัวโขนชุดอนุรักษ์แบบโบราณก็จะมีทั้งสิ้น 24 เศียรได้แก่หัวโขนในรูปของพระอิศวร หัวโขนพระพิฆเนศ หัวโขนพระราม หัวโขนพระลักษณ์ หัวโขนทศกัณฐ์หน้าทองและ หัวโขนพระฤาษีกะไลโกฏ หรือฤาษีที่เป็นหน้ากวางทองเป็นต้นนะครับ ซึ่งในหัวโขนแต่ละเศียรนั้น ก็จะใช้ทองคำเปลวปิดที่หัวโขนแต่ละเศียร แล้วก็มีการประดับด้วยคริสตัลสวารอฟสกี้ ของแท้นะครับ หัวโขนที่เป็นหัวโขนพ่อแก่หรือฤาษีนั้นจะมีทั้งสิ้น108เศียรเพื่อให้เป็นไปตามตำนานว่า มีฤาษีทั้งสิ้น108ตนอันเป็นกุศโลบายให้คนทำความดีนะครับ ในหมวดของหัวโขนรามเกียรติ์นั้นจะมีทั้งสิ้น374เศียรโดยมีไฮไลท์อยู่ที่หัวโขนทศกัณฐ์3เศียร หัวโขนพระรามเดินดงและพระรามออกบวช รวมทั้งหัวโขนหนุมานตอนออกบวชและก็เป็นตอนที่แผงฤทธิ์ด้วยนะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์หัวโขนแห่งนี้ก็คือหัวโขนช้างเผือกเอราวัณ ซึ่งเป็นพาหนะของพระอินทร์ที่ต้องย่อจาก 33 เศียรลงมาเหลือ 16 เศียรเพื่อให้ได้ขนาดที่เหมาะสมกับการทำหัวโขน ซึ่งต้องใช้เวลาร่วม 3 เดือนจึงจะแล้วเสร็จนะครับ โดยที่ดวงตาของช้างเอราวัณนี้ทำจากทับทิมแท้เลยทีเดียว นอกจากหัวโขนแล้วทีมช่างฝีมือของพิพิธภัณฑ์ยังได้สร้างสรรค์คอลเลกชัน ของหุ่นกระบอกจากตัวละครในวรรณคดีไทยเช่นพระอภัยมณีไว้แสดงต่อผู้มาชมอีกด้วยนะครับ ครับสำหรับการรับชมพิพิธภัณฑ์หัวโขนในวันนี้นอกจากจะได้รับชมความสวยงามของงานทางด้านหัตถศิลป์แล้ว สิ่งที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็คือ รายละเอียดเรื่องราวความเป็นมาของ หัวโขนแต่ละเศียรจากในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งจะมีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะ จะสอดรับกับแนวคำสอนเรื่อง การเวียนว่ายตายเกิดจากภพหนึ่งสู่อีกภพหนึ่งนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดอยู่มากหากมีเวลาทางผู้จัดทำรายการก็จะขอนำรายละเอียด ของแต่ละหัวโขนมาทยอยเล่า ต่อไปฝากเพื่อนๆ มาติดตามรับชมกันนะครับ
คิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็น่าจะได้ความสุข นะและได้รับความเพลิดเพลินจากการที่ได้มาชมสิ่งสวยๆงามก็คือ หัวโขนในพิพิธภัณฑ์หัวโขนที่สวนนงนุชแห่งนี้นะครับ หวังว่าการนำเสนอ สิ่งดีๆในวันนี้ คงจะทำให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์สาระประโยชน์และความบันเทิง แล้วความรู้พอสมควรนะครับฝากทุกๆท่านที่เข้ามาชมนั้นช่วย เป็นกำลังใจให้กับทางรายการด้วยการกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องรายการ Jackyfreestyle ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมานำเสนอต่อไปคลิปหน้านั้นเราจะไปเที่ยวไหน อย่างไรนั้นเดี๋ยวก็มาติดตามชมกันนะครับก่อนจากกันขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ